สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนยูที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับต้องโยงมาในเรื่องของเฟรงกี้เดยองกันก่อนนะครับ ซึ่งมันมีกระแสที่ตีกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโอกาสที่เฟรงกี้เดยองจะย้ายมาแมนยูเนี่ยเริ่มที่จะลดน้อยลงไปอีกนะครับหลังจากที่ ไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็มีการเล่นกระแสข่าวมาว่าแมนยูจ่อที่จะได้ตัวแล้วตกลงกันได้แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้กลับไม่ใช่แบบนั้นนะฮะตามฝั่งของจากสื่อของฝั่งสเปนนะครับที่มีการรายงานกันออกมานะครับซึ่งมากันที่เรื่องของการเคาะเกี่ยวกับสิบเหตุผลก่อนแล้วกันที่เฟรงกี้เดยองเนี่ย จะไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูตามบทวิเคราะห์หรือว่ามุมมองของดาริโอสปอร์ตนะครับโยงกันไปที่เรื่องแรกครับสำหรับเดยองเนี่ยมีการลงทุนสร้างหลักปักฐานที่บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่มีการซื้อบ้านในย่านที่มีราคาที่ดินที่สูงมากๆแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่เดยองเนี่ยทุ่มทุนมหาศาลในการซื้อบ้านหลังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าเขาเนี่ยเตรียมอยู่ที่นั่นเนี่ยแบบระยะยาวนะครับ อ่ามันก็เชื่อมโยงไปที่อยู่กับทางสโมสรบาร์เซโลนาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องของการย้ายของเดยองมาที่แมนยูเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสกันไปนะครับนี่คือเหตุผลแรกสำหรับเหตุผลที่สองเนี่ยนะครับก็คือภรรยาของเฟรงกี้เดยองเนี่ยมีความสุขกับการที่อยู่กับที่บาร์เซโลนานะครับแล้วก็เริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตที่นั่นได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับแถมทั้งไม่มีแผนที่จะย้ายออกไปจากที่นี่อีกด้วยนะส่วนข้อที่สามครับความฝันของเฟรงกี้เดยองเนี่ยเราทราบกันดีนักเตะก็เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วนะครับว่าบาร์เซโลนาคือความฝันของเขานะครับซึ่งที่ Manchester United ที่อังกฤษเนี่ยไม่ใช่ความฝันของเขาแต่อย่างใดนะครับมันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ข้อที่สี่ครับเดยองเนี่ยถ้าเกิดเดยองย้ายมา Manchester United เนี่ยเขาจะไม่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขที่เดยองเนี่ยต้องการนะ ตามที่เราได้ยินข่าวกันมานะครับซึ่งแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าไม่มีไงส่วนข้อที่ห้าเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยถือว่าเป็นทีมต้องคำสาปไปแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับถ้วยใบใหญ่สักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีการเสริมทัพทุ่มเงินมหาศาลซื้อนักเตะหลายคนเข้ามาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดไม่ได้อีกนะครับแล้วก็นักเตะที่ย้ายไปเนี่ยก็ฟอร์มหดหายไปเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือเรื่องที่ห้า เรื่องที่หกครับก็คือสภาพอากาศในเมืองแมนเชสเตอร์ครับมันแตกต่างจากบาร์เซโลนานะซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ยมีอากาศที่อบอุ่นสภาพอากาศที่ดีนะครับแต่ว่าที่แมนยูเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็มีแต่ฝนตกแล้วก็มีแสงแดดที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับนะแตกต่างจากที่สเปนนั่นเองนะฮะ ข้อที่เจ็ดครับเดยองเนี่ยเชื่อมั่นในบทบาทแล้วก็ตำแหน่งของตัวเองที่บาร์เซโลนามากขึ้นนะครับภายใต้การคุมทีมของซาบีนะครับซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสว่าทางเดยองเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับระบบการเล่นของซาบีก็ตามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยมั่นใจว่าสามารถปรับตัวได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ข้อที่แปดครับที่บาร์เซโลนาเนี่ยนะครับเดยองเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยที่ดีอยู่แล้วค่าตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีโดนปรับเรื่องของเม็ดเงินก็ตามเพราะว่ามีโควิด สิบเก้า เข้ามาเล่นงานสโมสรแล้วก็ทุกๆทีมนะครับแต่ว่าถ้าพูดแบบตามตรงเนี่ยเอาเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เดยองได้รับเนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเขาก็ได้เรื่องของเม็ดเงินโบนัสเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่ตอบแทนดีเป็นอย่างยิ่งไม่ต่างอะไรจากที่แมนยูเนี่ยเตรียมยื่นให้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่เก้าครับเดยองเนี่ยก็ไม่ได้รับข้อมูลจากสโมสรบาร์เซโลนาเลยนะครับที่แบบมีการแจ้งมาว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะโดนขายออกจากทีมนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมอีกต่อไปนะครับเดยองไม่ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนะครับแล้วก็ข้อที่สิบเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยเดยองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าบาร์เซโลนาแล้วก็แมนยูเนี่ยไปตกลงไปพูดคุยอะไรกันเอาไว้นะครับแต่ที่แน่ก็คือแมนยูเนี่ยเท่าที่เขาได้ทราบเนี่ยก็คือยังไม่ได้แบบมีอะไรติดต่อมาในส่วนตัวของเขาเลยแล้วก็ตัวแทนของเขาเลยนะครับซึ่งการเจรจาใดระหว่างแมนยูที่มีข่าวกันออกมาเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่ความจริงอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยทราบมานะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับที่ทาง Daily Sport เนี่ยมีการเคาะกันออกมานะครับเกี่ยวกับสิบเหตุผลที่จะทำให้ดีลเนี่ยไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะ ส่วนอีกกระแสหนึ่งที่มีการเคาะกันออกมาเนี่ยก็ออกมาจากสื่อสเปนอีกเจ้าหนึ่งนะครับอย่างบูโดเตวาติโบเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่เช่นเดียวกันนะครับมีการระบุว่าเดยองเนี่ยยังยืนยันชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการอยู่ค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าส่งผลให้แมนยูแล้วก็ chelsea เนี่ยต่างก็น่าจะรู้ผลลัพธ์ครับก็คือน่าจะผิดหวังกันไปตามระเบียบนะฮะคืออย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้ทางฝั่งสเปนเนี่ยมีการเล่นข่าวกลับไปกลับมาแล้วก็รอบเนี้ยกลับไปอีกรอบหนึ่งก็คือดีลเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับทางฝั่งสเปนนะที่มีการเล่นข่าวออกมา เรามากันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันเหมือนเดิมนะครับตามรายงานออกมาล่าสุดจากดิแอตแลนติกนะครับ ก็มีการระบุกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าตกใจนะเนื่องจากว่าการกระทำที่ทำให้ทีมเนี่ยต้องดิ้นรนเพื่อหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่คริสเตียโนโรนัลโดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับการกระทำของโรนัลโดเนี่ยทำให้แมนยูเนี่ยต้องแบบตื่นตัวเป็นพิเศษนะครับซึ่งตามรายงานเพิ่มเติมที่มีการระบุกันออกมาเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็มี เรื่องของการเรียกร้องให้มีการมองหาตัวแทนโรนัลโดเอาไว้นะครับในยามที่โรนัลโดเนี่ยจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์แบบจริงๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆแล้วเนี่ยแมนยูก็มีเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือดาร์วินนูนเยสแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็พลาดทั้งสามเป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทางเอริกเทนฮากเนี่ยซึ่งไม่ได้รับแจ้งจากโรนัลโดเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาโดยตรงได้กล่าวถึงประเด็นนี้ทันทีนะครับในขณะที่เขาพูดคุยกับทีมชุดใหญ่เมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มาซ้อมกับทีมสี่วันแล้วนะครับหรือว่าหลายวันที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินทางมาทัวร์ช่วงซีซั่นกับทีมอีกด้วยนะครับแล้วก็สโมสรเนี่ยก็ไม่ทราบว่าโรนัลโดเนี่ยจะสามารถเดินทางมาร่วมซ้อมกับทีมได้ตอนไหนด้วยนะครับนะก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ปั่นป่วนเป็นอย่างยิ่งครับณเวลานี้สำหรับกระแสข่าวที่มีข่าวมาว่าโรนัลโดเนี่ยเตรียมย้ายทีมแมนยูก็วุ่นวายเป็นพิเศษครับต้องมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาทั้งทั้งที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยแมนยูไม่ได้เล็งไว้เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆอย่างที่พวกเขาต้องการนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่โยงไปหาคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับมีการอ้างกันออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับโรนัลโดเนี่ยได้รับเงินตอบแทนมหาศาลทันทีครับหลังจากที่สัญญาปีที่สองของเขาเนี่ยมีผลเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ โบนัสก้อนดังกล่าวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งตามที่ตกลงกันเอาไว้ตอนที่เขาเซ็นสัญญาย้ายกลับมาแมนยู เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแหล่งข่าวภายในสโมสรเนี่ยมีการเปิดเผยว่าสัญญาทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มมีผลในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยข่าวเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโด ย้ายทีมเนี่ยก็หลุดออกมาทันทีนะฮะเหมือนพยายามอธิบายว่าพอโรนัลโดได้รับโบนัสก้อนเนี้ย โรนัลโดก็เตรียมชิ่งทันทีอะไรประมาณนั้นครับเป็นการแบบใส่สีตีไข่ใส่ทางโรนัลโดนะตามกระแสข่าวคอนสิปออกมานะครับ ซึ่งโรนัลโดเนี่ยต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนที่ย้ายจากยูเวนตุสเนี่ยมาเล่นให้กับแมนยู แต่เพื่อเป็นการชดเชยสิ่งดังกล่าวเนี่ยแมนยูก็ได้ใส่เงินโบนัสประจำปีลงไปในออปชั่นดังกล่าวด้วยที่มีการสัญญากันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไขค่าความภักดีครับโดยลิขสิทธิภาพลักษณ์แล้วก็โบนัสการทำประตูเนี่ยก็ชดเชยรายได้ส่วนที่ขาดหายไปของโรนัลโดได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับจำนวนโบนัสที่เขาเนี่ยเพิ่งได้รับทำให้หลายคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะเวลาครับซึ่งตามรายงานที่ออกมาเนี่ยที่มีการเล่นข่าวออกมาจากหลายๆสื่อในอังกฤษเนี่ยมันก็ มันเป็นข้อสงสัยอะนะครับว่าพอโรนัลโดได้รับโบนัสก็เนี่ยเตรียมชิ่งเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับอ่ะก็ รอติดตามกันเรื่องของอนาคตของโรนัลโดครับขณะเดียวกันนะครับทางฝั่ง chelsea เนี่ยก็มีกระแสข่าวที่เชื่อมโยงกับโรนัลโดเหมือนกันนะฮะมันก็เกี่ยวข้องกับแมนยูนั่นแหละนะครับมีการระบุกันออกมาครับทูเคิลเนี่ยนะครับก็กำลังคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปซื้อโรนัลโดเข้ามาร่วมทีมเพราะว่าตอนนี้นะครับกระแสที่หนักที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น chelsea แล้วแหละทีมอื่นก็น่าจะถอยหลังไปแล้วนะครับตามรายงานกันออกมาเนี่ยนะครับก็คือโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea เนี่ย ไม่เต็มใจที่จะดึงคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมงานกัน กับทาง chelsea ในช่วงซีซั่นนี้นะครับเหตุเพราะว่าทางโทมัส ทูเคิลเนี่ยกลัวที่จะมีผลกระทบด้านลบเกี่ยวกับสไตล์ฟุตบอลของทีมนั่นเองในช่วงซีซั่นหน้านะครับ สำหรับโทมัส ทูเคิลเนี่ยต้องการสร้างแนวรุกหรือว่าแนวทางการเล่นในช่วงซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับที่ตัวเองเนี่ยเตรียมติดตั้งไว้โดยการใช้ตัวรุกที่มีความยืดหยุ่นนะครับซึ่งเป็นสไตล์คล้ายคลึงกับเจอร์เก้นคล็อปที่พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์ได้นะฮะ วิสัยทัศน์ของนักเตะที่เขาต้องการเนี่ยก็คือตัวรุกอย่างเช่นราฮิมสเตอร์ลิงนะครับไคฮาแวร์ตนะครับหรือว่าราฟินยานะครับถึงแม้ว่าทางโรนัลโดเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของท็อดโบลี่เจ้าของทีมคนใหม่ของทาง chelsea ก็ตามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาเนี่ยมันก็สามารถ เพิ่มมูลค่าทางด้านการตลาดได้นะครับแล้วก็เรื่องของการทำประตูผลงานในสนามเนี่ยก็ช่วยได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยทางท็อดโบลี่ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางโทมัส ทูเคิลนี่แหละที่เป็นคนตัดสินใจนะครับซึ่งสุดท้ายดีลเนี่ยก็อาจจะหาที่ลงไม่ได้นะครับโรนัลโดก็มีโอกาสอยู่กับแมนยูต่อไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าสโมสรปลายทางเนี่ยก็เริ่มถอยกันไปตามระเบียบนะครับเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของเกี่ยวกับค่าเหนื่อยต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เยอะนะฮะแล้วก็อายุอานามของโรนัลโดเนี่ยก็เริ่มเยอะแล้วด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับมีข่าว gossip ออกมาจากฝั่งฝรั่งเศสนะครับโดยสื่อที่เล่นข่าวกันออกมาเนี่ยก็ออกมาจากเลกีฟครับสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรอันโด ปาราเดสกองกลางของทาง เปแอสเช ครับซึ่งราคาค่าตัวเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆสามสิบห้าล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้แมนยูเนี่ยเราทราบกันดีครับว่ากำลังยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของดีลเดยองอยู่ที่มันยืดเยื้อมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดในดีลของเดยองไม่ได้เนี่ยนะครับแมนยูก็ได้มีการมองหาตัวเลือกอื่นๆตามระเบียบนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการติดต่อไปหา เปแอสเช เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับราคาค่าตัวที่น่าจะเป็นอุปสรรคอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าล้านยูโรครับอาจจะไม่ได้แบบแพงเวอร์จนเกินไปก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับที่ เปแอสเช เรียกร้องนะครับดูทรงแล้วเนี่ย เปแอสเช ก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าในกรณีที่แมนยูเนี่ยอาจจะเดินหน้าคว้าตัวบาเรเดสพร้อมกับตัวเลือกอื่นๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้หรืออาจจะ ไม่ได้ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ไปนะครับแล้วก็ไปหานักเตะรายอื่นทดแทนจะดีกว่านะครับซึ่งก็อาจจะมองว่าปาราเดสเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายพวกเป้าหมายสำรองนะครับไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่อย่างใดนะครับอ่ะก็รอติดตามกันนะครับเป็นกระแสข่าวออกมาจากสื่อฝรั่งเศสปาราเดสเนี่ยมีข่าวกับแมนยูมานานแล้วนะนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยก็ตั้งแต่ยุคของโอเล่ยุคของทางโชเซ่ มูรินโญ่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นอีกนะฮะ อ่ะเรื่องราวต่อมาครับก็มีการเปิดเผยจากเดอะไทม์นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้เอริกเทนฮากเนี่ยพยายาม กดดันใส่สโมสรแมนยูครับพยายามเร่งให้บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยไปซื้อนักเตะสองรายที่เขาต้องการมากที่สุดเข้ามานะครับนั่นก็คือลีซันโดรมาติเนสแล้วก็เอนโทนีนะครับที่มีข่าวการเจรจามาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็กินเวลามามากแล้วนะฮะตอนนี้เทนฮากก็จี้ไปอีกนะครับส่วนในรายของคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยก็ตามรายงานออกมาล่าสุดครับทางนักเตะเนี่ยก็เตรียมที่จะเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจสภาพร่างกายในเร็วนี้นะครับแล้วก็ซึ่งตามการคาดการณ์เนี่ยเอริกเซนเนี่ยก็น่าจะเดินทางมาทัวร์ช่วงซีซั่นกับทางสโมสรแมนยูที่ออสเตรเลียทัดนอกจากนี้ข้อมูลเพิ่มเติมจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็บอกว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นในวันจันทร์นี้นะครับนะก็อีกไม่ช้านี้นั่นเองนะครับเราน่าจะได้เห็นเอริกเซนเป็นนักเตะแมนยูอย่างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ล่าสุดมีรายงานกันออกมานะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการนำนักวิเคราะห์รายใหม่เข้ามาช่วยงานนะครับในช่วงซีซั่นใหม่ที่สโมสรแมนยูครับซึ่งนักวิเคราะห์คนใหม่เนี่ยก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากมาอยู่แล้วนะครับที่อาแจ็คนี่แหละก็เป็นคนคุ้นเคยกันนั่นแหละก็ดึงมาร่วมงานกันที่สโมสรแมนยูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ